ขายไอ้นี่
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
golden ไอ้นี่ เอาผม golden ได้สองตัวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ผมไม่ทันคิดว่ะ เอา เอามัน golden กี่ตัวเนี่ย
ไม่มีใครหนีจากฉันได้
โอ้มันทำอย่างนี้ได้เหรอ เมอร์ล็อกโจรสลัดโคบอ เมอร์ล็อกโจรสลัดโคบอ ผมว่าใช่ผมว่าใช่แม่งยังไงก็ต้องเป็นเมอร์ล็อกโจรสลัดโคบอ ผมจะเอาอะไรไปก่อนอะ อะไรดีอะ ทำไมไอ้นี่ถึงดีวะแต่ผมจะไปเมอร์ล็อกโจรสลัดโคบอถูกไหม ไอ้นี่อาจจะปั๊มทองให้ผมได้อย่างเงี้ยหรอ ไม่ไม่ไม่
มาแล้ว พร้อมจะเริ่มหรือยัง
ผม four on four ถูกไหม แล้ว turn ห้าผม hero power ถูกไหม turn ห้าก็คือสิบเก้าแปดเจ็ด ถูกถูกถูกผม four on four แล้วผม hero power อ่ะ turn ห้าถ้าผมได้เอลิสใช่ไหม เกมนี้ก็น่าจะ น่าจะมีทรงไม่นากาด้วยนี่หว่านากาโจรสลัดมือล็อก
อย่าบอกใครนะ
ฟูบอ
ข้าเชียร์เจ้า
ก็เดี๋ยวนะทำไมต้องมือล็อก แค่นากาโจรสลัดฟูบอถูกไหมใช้แค่นี้ถูกไหมนากาโจรสลัดฟูบอ
แค่พ่ายแพ้แต่ไม่ถึงตาย มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
ผมแค่ต้องไม่ให้เอานากากับลิงทองไปให้ เพชรก็พอถูกไหม เอ้ยแต่ว่าถ้ามันได้นากากับลิงทองมันถ้ามันไม่อยู่ tier หกมันก็ไม่มีความหมาย
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
up tier ทุกคนรู้ ว่าต้อง up tier ทุกคนต้อง up tier ไอ้ชิ้นนี้ไม่ up tier เลย why มันจะเอา tier เจ็ดตั้งแต่ได้เหรอวะการละคร ผมว่าการละครที่ดีในล็อบบี้นี้คือ up tier ไปด้วย hero power ทีหลัง เพราะว่า พอ turn หลังๆอ่ะมัน hero power แล้วมันก็ได้ tier เจ็ดเลยไง ลงไอ้นี่
ระวังหน่อย
ลงนี่ลงไอ้นี่
ตายแล้วไม่ตายลับ
สมัยนี้หาผลึกยากซะจริง
คือ stat เป็นล้านมันก็ไม่มีผลอยู่ดีถูกไหมเราเคย we been there before ถูกไหม ผมอยากได้อะไรที่ ไอ้นี่ดีอะแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าผมอัพ tier ได้ด้วย ผมเอามหาวิหารจำลองเนี่ยเหรอแล้วผมก็ สุดท้ายผมก็อัพ tier ไม่ได้อยู่ดีถูกไหม ย่า เฮ้ยนี่
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
โกลเด้น ฮู โกลเด้นฮู
ไม่มีใครหนีจากฉันได้
จำนวน minion ในโรงเตี๊ยมมีตัวซ้ำกันทั้งหมดกี่ตัวครับมันแบ่งตาม tier ครับ
ข้าเชียร์เจ้าอยู่
tier หกเหมือนจะมีแค่ห้าตัวปะห้าหรือหกตัวเนี่ยแหละ ต้องต้องไปเช็คอะผมไม่แน่ใจว่าแต่ละ season มันปรับใหม่ เออแต่ถ้า tier หนึ่ง tier สองอะไรเงี้ยมีเยอะครับมีเป็นสิบยี่สิบตัวเลย แต่ถ้า tier สูงสูงอะมีน้อยยิ่ง tier เจ็ดอย่างเงี้ย tier เจ็ดคือหมด ถ้าล็อบบี้อย่างเงี้ยแล้วเกมยื้ออะหมด tier เจ็ดหมดตลอด อย่างไอตัวคีย์แบบมอยล่ามอยล่าไม่หมดไอตัวโจรสลัด
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
tier หกอะไอไอโจรสลัด tier เจ็ดอะไอนั่นอะหมดตลอด ทุกล็อบบี้
เยี่ยมเดี๋ยวจะหามินเนี่ยนดีๆมาให้นะ
อืมสวย ใส่นี่
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
ถ้าขายมันกลับเข้าโรงเตี๊ยมไหมเหรอ ขายเหรอตาย ตายอ่ะกลับ แต่ว่าขายนี่กลับเปล่าวะผมไม่แน่ใจว่ะขายไม่กลับ ตายกลับขายไม่กลับ ใช่ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมันใช้ระบบอะไรในการที่ตายกลับและขายไม่กลับ น่าผมได้ turn นี้เลยนี่หว่าถ้าผม roll ไปเจอ tier หก ผมก็แค่ขายไม่ก็ผมก็จิ้มไอ้นี่ให้กลายเป็น tier เจ็ดซะ
เมื่อกี้สุดยอดเลยกดดันต่อไปนะ
อัพตรงนี้
พร้อมให้บริการเต็มรูปแบบ
โบลตรงนี้ ปรับตรงนี้ ต้องการอะไรซาจิล่าถูกไหมซาจิล่าคือตัวแรกที่ผมต้องการถูกไหม แล้วผมจะก๊อปอะไร ซาจิล่าคือตัวแรกที่ผมต้องการ turn หน้าผมกดไอ้นี่ผมก๊อปไปนี่แล้ว turn หน้าผมกดไอ้นี่ ไอ้พวกนี้ก็ดูเป็น value อยู่นะ value
กระแสน้ำจะพัดพาเจ้าไป
เดี๋ยวผมจะก๊อปไปนี่ ผมก็ golden ไอ้นี่ไอ้นี่มันไปถึง tier เจ็ดไหม เออ ไอ้นี่มันไปถึง tier เจ็ดได้ไหม ไม่ถูกไหม ได้หรือไม่ ไม่ ไม่มีคำตอบ <laughs> เออ อืมเหมือนจะไม่แพ้ ขายเหมือนจะไม่กลับอะเพราะว่า ถ้าขายกลับอะไอ tier ไอโจรสลัด tier
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ไอนี่ไม่ใช้ไอนี่ไม่แน่ไอนี่ เออผมต้องการอะไร tier หกไหมอะ ไม่ถูกไหมโอ้มันไม่มีอะไรดีเลยวะ ผมเอาคาราซานเชดเซตอย่างเงี้ยเหรอ เพื่ออะไรวะ อันอื่นมันดูเป็นไปไม่ได้อะ อันนั้นกี่ใบอ่ะ เจ็ดถูกไหมไม่พอถูกไหม
นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
ขายนี่โล
จะทำเต็มที่
ผมควรจะต้องลงไอ้นี่ถูกไหมผมขายไอ้นี่ถูกไหม โกลเด้นไอ้นี่ถูกไหม
สมบัติข้าก ระแสน้ำจะพัดพาเจ้าไป
ก๊อปไอ้นี่ถูกไหม ทำไมผมไม่ก๊อป tier เจ็ดล่ะ Why
ยิ้มเห็นฟันทองเปิดหมวกรับคอยิ้มเห็นฟันทองเปิดหมวกรับคอ
มอยล่า
ก้าวต่อไปของเรา อนาคตมา
ไม่ทันว่ะต้อง turn หน้าว่ะ turn นี้ไม่ทัน
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ครับ ได้ครับ มันมีมันมีสองแบบอ่ะมันมีแบบดูโอก็คือเล่นกับเพื่อนมันจะเป็นอีกโหมดหนึ่งเลย กับอีกแบบหนึ่งคือ คือเล่นแบบนี้แหละแต่ว่าดึงเพื่อนมาเล่น ก็เหมือนแบบเวลา SongUnn ตบคนดูอย่างเงี้ยเอออันนั้นก็จะเป็นโหมดนี้แหละ ดึงเพื่อนได้ครับเราสามารถดึงเพื่อนได้
มือทางนี้นะ
อ้าวทำไมนี่อ๋อไม่เอาไม่อยากได้ ผมต้องการไอ้นี่ถูกไหม ผมจิ้มไอ้นี่ถูกไหม แล้วผมก็จิ้มไอ้นี่ถูกไหม แล้วผมก็งับ ไอ้นี่ทิ้งเพราะว่าเกะกะผมโกลเด้นมอยล่าถูกไหม ซื้อไอ้นี่ผมซื้อไอ้นี่ ลงไอ้นี่ ไป ผมขายไอ้นี่
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
โกลเด้นไอ้นี่ เอาผมโกลเด้นได้สองตัวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ผมไม่ทันคิดว่ะ เอา เอาผมโกลเด้นกี่ตัวเนี่ย
ไม่มีใครหนีจากฉันได้
โอ้มันทำอย่างนี้ได้เหรอ อ่าไม่มีเมอร์ล็อกให้ discover Enter Effect ทำอะไรได้ไม่รู้ไอ้นี่ถือรอ ไอ้นี่ลงไปก่อน
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
เนาะ กลากรได้จากเราไปแล้ว เอ้ยผมฟีดไว้ทำไมวะ ผมต้องการหาอะไรไอ้ ไม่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 ผมต้องการหาไอ้ตัว tier หกถูกไหม
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ต้องการหาตัว tier หก อาจีร่าเอ้ยมันจิ้มตัวเองไม่ได้นี่หว่า อ๋อพลาดเลย ไอ้นี่ไป
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
จะพัดพาเจ้าไป
ไอ้นี่ไปโอ้โอไอ้นี่ไง อ่านี่มันก็โกลเด้นถูกไหมอ่าไม่ใช่
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
ผมต้องการ อะไรวะ
ฮ่า ทวงทำนองแห่งรัก อยากดูวูดูของข้าไหม
ระวังหน่อยข้าฟังเพลงอยู่ ระวังหน่อยข้าฟังเพลงอยู่ เจ้าทำได้แน่ดูสินำ
ผมฟาร์มได้อีก turn ถูกไหม
เลย
ผมฟาร์มได้อีก turn โอ้ผมมีนี่เนี่ยคาราซานเชเซต เท่ากับว่า
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
ผมโล ผมโล ผมจิ้ม ผมโล ผมจิ้ม ผมต้องการใครไอ้นี่ไหมนี่ โล จิ้ม ขายผมขายผมขาย ลงผมลง
กระแสน้ำจะพัดพาเจ้าไป
ขายผมลง ผมลง จิ้ม โล ผมงง <laughs> ผมงงผมซื้อ
แค่ชอบนะที่จะเลือกแบบนี้
ซื้อผมซื้อผมโล อ่าผมตังหมด
ให้ถูกถูกเลย
เฉียดตังหมด ครับ
อนาคตมาถึง
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
เอลิส ใช้ผมใช้ ผมใช้ ผมลง ผมนี่ ผมขาย ผมลงผมโกลเด้น ผมขายผมซื้อ ผมลงผม up tier เพราะผมเล่นไม่ทันผมขายผมขาย ขายซื้อ ลง แล้วผมก็ happily ever after
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ว้าย <laughs> ว้ายตัวเล็กจังเลยตัวเอง โอ้โอแย่แล้ว
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
อันนี้คือทำอะไรนะคนพบ minion tier เจ็ดหนึ่งตัวดีไหมวะ ผมต้องการอะไรผมต้องการกัปปิตันอีกอ่ะ ก็ไม่เป็นไรมั้งทำไม่ได้ ไม่ได้ก็ซื้ออ่ะ อันนี้คือ กัปปิตัน อ่าเท่ากับว่าผมก็งับมอยล่าไอ้ซาจิล่า โกลเด้นไอ้นี่ ขายทิ้งผม discover โกลเด้นใครอีกอ่ะไม่โกลเด้นแล้วแม่ถือไว้ในมือก่อนแล้วกัน โกลเด้นอีกแล้วอ่ะมันจะโกลเด้นทั้งวันก็ไม่ได้นะเพื่อน
พันธมิตร
แล้วผมต้องผมต้องใส่สุดตรงนี้แล้วถูกไหม
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
เพราะผมมีสิทธิ์แตกนะเนี่ย เล่นไป ดี วาย ชิล ทองรีบอน ไอ้นี่ไปถูกไหม ต้องหา
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
ก็ Let's see Let's see <laughs> โอเค ทำไมมันถึงเอาอ๋อ อืม อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง แต่ว่านายไม่มีโอกาสได้ไปใช้ต่อแล้วไงเพื่อน นายขโมยไปแต่นายก็ต้องตายตรงนี้ไงเพื่อน
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
ผมจะเอากัปปิตันมาทำไมเยอะแยะวะ ตอนนี้ผมต้องการงับไอ้นี่ทิ้งถูกไหม โอ้เชียด ผมต้องการงับ เพราะผมต้องการจีบายคิว อันนี้เท่าไหร่อ่ะ สองพันเก้าอ่ะ
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
โอชีด
ทำดีแล้ว
แล้วทำไมไอ้เชี่ยนี่มันอยู่ใกล้จังอ่ะเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะลูกพี่ลูกพี่มึงจะสแกมกูเหรอลูกพี่ The fuck bro The fuck bro <laughs> ยังจะสแกมอ่ะ ไอ้เชี่ย แล้วมันไม่ตายด้วยนะ โอ้โอมันได้อะไรไปบ้างวะนะ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ผมต้องการอะไรนะเมื่อกี้ผมลืมไปแล้วเนี่ย เอ่อ นี่โล
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
งับ ผมต้องการอะไรนากา ผมต้องการอะไรนากาผมต้องการนากานากาอยู่ไหนเพื่อน
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
มันต้องบัฟไอ้นี่ถูกไหม บอร์ดผมเล็กมากเลยนะ คือไอ้พวกนี้ต้องไปถูกไหม ผมจะใช้แค่ไอ้นี่ถูกไหม ผมต้องการเทียร์เอาไม่มีด้วย กี่ใบวะนะ ไม่ได้
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ระวังตัวนะ
ถ้าโจรสลัดผมไม่น่าแพ้หรอกมั้งมันจะเป็นโจรสลัดที่ใหญ่สักขนาดไหนวะ แค่นี้ผมไม่แพ้หรอก สวัสดีครับคุณบัตแบกสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้สุดยอดเลยกดดันต่อไปนะ
เยอะ มอยล่า
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
ยูไอชิว ครับผมต้องงับใครอ่ะ ผมต้องงับ Intern Effect เนี่ย โอ้ my ไม่คือหลอด
เอาไอ้ตายไป
ไม่มีใครหนีจากฉันได้
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
อย่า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 
ดูสิว่าจะขอที่หนึ่งได้ตลอดไหม
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดตีพี่เบิร์ดได้ไหมโอ้ ไม่ตีพี่เบิร์ดให้อ่ะ Noise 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 เบียมเบียมเบียม ผีเบิร์ด โดนบาลานุภาพแห่งพี่เบิร์ดเข้าไป เงือบไปดิครับ เอาวะ comeback วะ comeback วะ